ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 4นะครับตอนนี้ ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ย่านรามอินทรานะครับตอนนี้ บรรยากาศโคตรวังเวงเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ รอบๆข้างโรงพยาบาลเวลาตี 4นะครับ ไป let's go ตอนนี้ฝนก็ พรำๆหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ นี่รถที่มาจอดตามโรงพยาบาลนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับตอนนี้ มีรถจอด ทั่วไปครับรถญาติผู้ป่วยมาจอดครับตอนนี้ ฝนก็พรำๆนะครับโอ้โหได้บรรยากาศสุดๆ ช่างมืดดีเหลือเกิน นี่คือ ต้นโพนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นศาลอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้โหนี่ บ้านร้างกลางเมืองนะครับ หลังเบิ่มเริ่มเลยครับตอนนี้ แต่ไม่มีคนอยู่นะครับเป็นบ้านร้างข้างโรงพยาบาลนะครับ เราจะซูมไปใกล้ๆนะครับ โอ้ฮะบรรยากาศ หลังเบิ่มเริ่มเลยนะครับ ไปเลยนะครับ บรรยากาศ ดีเหลือเกิน บรรยากาศบ้านร้าง โอ้ หวาดเสียวสุดๆ ตี4นะครับ ข้างหน้าก็เป็นไซต์งานก่อสร้างครับตอนนี้ เป็นไซต์งานก่อสร้าง คิดว่าน่าจะทำเป็นลานจอดรถของ โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เดินเลาะมา เดินเลาะไซต์งานก่อสร้างครับ ไป เดินไปเรื่อยๆ โอ้โหนี่คือ ด้านหลังของโรงพยาบาลนะครับ เดินมาเกือบถึงที่แล้วครับ บรรยากาศร้อนดี เดินไป เดินไป บรรยากาศก็หลอนไม่เลิก